ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เพลิงสวาทเจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 7 เสียงหัวเราะร่าเริงระหว่างอาหารมื้อเช้า เป็นวิกเตอร์อีกนั่นแหละที่เป็นคนลงมือปรุงอาหารมื้อนี้ขึ้นมา เมื่อฑิฆัมพรไม่มีฝีมือในการทำอาหารใดๆสักชนิด เธอเป็นคุณหนูที่พ่อและแม่ตามใจ มีคนรับใช้รองมือรองเท้า จนไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเอง ชีวิตในต่างแดนเธอก็ไม่ต้องดิ้นรน เมื่อพ่อแม่มีฐานะร่ำรวย จนเธอไม่ต้องกระเสือกกระสนหาเงินเพื่อยังชีพในต่างแดน เธอเกิดมาพร้อมกับความสะดวกสบาย ทำอาหารไม่เป็นจึงเป็นเรื่องปกติของคุณหนูลูกหลานคนมีสตางค์ทั่วๆไป กระต่ายขนฟูวิ่งวนอยู่รอบโต๊ะอาหาร บรรยากาศอบอุ่นอ่อนหวานจนฑิฆัมพรลืมไปเสียสนิทใจว่า เธอไม่ได้เต็มใจมาอยู่ที่นี่ ถูกฉุดลากมาด้วยซ้ำ วิกเตอร์ปฏิบัติเหมือนเธอเป็นเจ้าหญิง อำนวยความสะดวกให้แทบทุกอย่างในตอนเช้า ปรนเปรอเธอด้วยบทรักร้อนๆในเวลาค่ำคืน จนเธอตกบ่วงเสน่ห์ของเขาเรียบร้อยโรงเรียนวิกเตอร์ ลุ่มหลงจนลืมวันเวลา ขนฟูอย่าซนลูก เธอร้องเรียกเสียงหวาน เมื่อเจ้ากระต่ายน้อยวิ่งหลุนหลุนหัวซุกหัวซุนตามซอกตู้ กระต่ายน้อยเริงร่าเมื่อมันรู้เหมือนที่เธอรู้ว่าหากวิกเตอร์อยู่ไกล ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเขาให้ความคุ้มครอง จะไม่มีใครกล้ากำแหงยื่นหน้าเข้ามาต่อกรด้วย สายตาอ่อนเชื่อมมองสาวน้อยตรงหน้าเสียฉ่ำหวาน เธอละพยศลงอักโขจนน่ารักน่าเอ็นดู สายตาหวานๆบางครั้งยามเธอเผลอตัว วิกเตอร์มองเห็นบ่อยๆในช่วงหลังๆมานี้ เข้าไปไม่ได้ครับมิส เจ้านายงดรับแขกครับ ผมไม่ทราบว่าคุณรู้มาจากไหน ว่าเจ้านายพักอยู่ในกระท่อมนี้ แต่ผมให้มิสผ่านเข้าไปไม่ได้จริงๆ เสียงการ์ดส่วนตัวของวิกเตอร์พูดห้ามใครสักคนเสียงดังลั่น วิกเตอร์ขมวดคิ้วนิ้วหน้าแน่น ใครกันนะที่กล้าเข้ามาในช่วงที่เขาต้องการความเป็นส่วนตัว ใครกันที่กล้าดี ฝืนที่จะเข้ามาหาเขาให้ได้ ไม่ฟังแม้แต่เสียงห้ามปรามของทีมการ์ด ฑิฆัมพรเองก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนั้นเหมือนกัน เธอเลิกปลายคิ้วสูงขึ้น ค่อยๆวางช้อนส้อมในมือลงในจาน รู้สึกอิ่มตื้อ เมื่อเสียงที่ตอบกลับฟังดูคุ้นๆหู ที่สำคัญมันเป็นเสียงของผู้หญิง ให้ตายเถอะ ใครนะฝ่ามาถึงนี่ได้ วิกเตอร์สบถเสียงขรม ขอออกไปดูหน่อยได้ไหมที่รัก ว่าใครมาส่งเสียงโวยวายอยู่หน้าบ้านของเรา เสียงวิกเตอร์อ่อยลง รู้สึกว่าฑิฆัมพรจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เมื่อเธอสำรวมกริยาจนขรึมเฉย หน้าหวานไม่ยินดียินร้าย และมันน่าหวั่นกลัว ไร้เสียงตอบกลับมามีแต่ความเงียบงัน วิกเตอร์จึงค่อยๆลุกขึ้นรีบเดินอาดๆไปดูเหตุการณ์ ก่อนที่จะลุกลามใหญ่โตขึ้น เมื่อภรรยาแสนรักเงียบกริบไม่มีเสียงต่อว่าจากปากอิ่ม ทั้งที่เธอเป็นคนช่างค่อนขอดบริเวณด้านหน้ากระท่อม ซิเพียร่ากำลังกระฟัดกระเฟียด เมื่อการนับสิบกรูเข้ามาห้อมล้อมเธอเอาไว้ พวกเขาพยายามกันเธอออกไป ไม่ยอมให้เข้าพบวิกเตอร์ เธอสู้อุตส่าห์ฝ่าพายุหิมะท่วมหัวอากาศหนาวเย็นจนติดลบ เลือดในกายแทบจะจับก้อนแข็งตาย รถยนต์ที่สามารถวิ่งฝ่ากองหิมะสูงๆมาได้ ก็หาได้ยากเย็น ยิ่งรู้ว่าพวกเขาจะต้องเข้าไปในอาณาเขตของมาริน ยิ่งมีแต่คนถอนตัว ไม่ว่าเธอจะให้ค่าจ้างที่แพงขึ้นเท่าใด ไม่มีใครสนใจสักคน โชคดีที่วันนั้นมีคนขับรถยนต์ขี้เมาอยู่ในบริเวณนั้น เธอจึงจำต้องจ่ายในราคาขูดเลือดเธอสิบๆเพื่อจะได้ตะกายขึ้นมาบนยอดเขาสูงๆนี้ได้ แต่เมื่อมาถึง สิ่งที่เธอได้รับคือการไม่ต้อนรับจากการนับสิบ เธอแค้นจนแทบกระอักเลือด เมื่อทุกสิ่งที่ต้องการไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิด เธอกับวิกเตอร์มีความสัมพันธ์กันเมื่อนานมาแล้ว เธอติดอกติดใจในบทรักโหดเถื่อนสะเทือนต่อมความอยาก จนไม่ว่าจะผ่านผู้ชายอีกมากมายหลายคน ไม่มีใครเยี่ยมยอดเท่าวิกเตอร์ได้เลย หลังความสัมพันธ์ลึกซึ้งครั้งนั้น เธอได้เงินจำนวนมหาศาลเป็นสิ่งตอบแทน เขาตัดความสัมพันธ์ทันที ไม่ฟังคำทัดทานจากเธอเลย รสสวาทหอมหวานที่อบอวลอยู่ในกาย แค่คิดถึงเธอก็กระสันซ่านอยากจะลิ้มรสมันอีกสักครั้ง เธอรู้ข่าวโดยบังเอิญว่าวิกเตอร์พักผ่อนยาวบนกระท่อมปีกไม้ในฝัน ที่สาวๆทั่วทั้งมอสโกปรารถนาอยากได้ใช้ช่วงเวลานั้นกับวิกเตอร์สักครั้ง ในอาณาเขตมาริน เป็นที่หวงห้ามและไม่มีใครกล้าล่วงล้ำ ปล่อยฉันนะไอ้พวกบ้า พวกแกไม่รู้หรือไง ว่าฉันกับวิกเตอร์สนิทกันแค่ไหน เธอแผดเสียงกรีดหนาวก็หนาว อยากเข้าไปหาความอบอุ่นด้านใน แต่ไอ้คนพวกนี้กลับต้อนหน้าต้อนหลังไม่ยอมให้ผ่านเข้าไปเสียที เราไม่รู้หรอกครับคุณซิเฟล่าว่าคุณมีความสำคัญกับเจ้านายแบบไหน พวกผมรู้แค่ว่าช่วงนี้เจ้านายไม่รับแขก และอีกอย่างไม่มีคำสั่งถึงพวกผม คุณจะขอเข้าพบเจ้านายไม่ได้ ยิ่งไม่มีคำอนุญาตเป็นทางการ ผมยิ่งให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอกครับ เจ้านายเอาผมตายเลย ส่งเสียงดังกันทำไมวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ วิกเตอร์เปิดประตูผางออกมา จนสายลมเย็นๆพัดกรูเข้าปะทะหน้าจนชายิบ วิกเตอร์ ซิเฟียรามาหาคุณค่ะ แต่ไอ้พวกนี้ทั้งหมดไม่ยอมให้ซิเฟียราเข้าไปหาคุณด้านในนะคะ เธอวิ่งถลาเข้าไปหาชายหนุ่ม เพราะอยู่ใกล้กว่า การ์ดทุกคนตกใจ แต่มันเกินกว่าที่จะฉุดดึงไว้ได้ทัน ปล่อย ชายหนุ่มจับข้อมือกลมกลึงไว้มั่น เขากระซิบเสียงเคร่งบอกคนมาใหม่ชำเลืองไปที่โต๊ะอาหาร ทันได้เห็นแผ่นหลังตั้งตรงของฑิฆัมพรหายลับกลับเข้าไปในห้องนอนพอดี สวยแล้วไหมล่ะ เขาสบถวุ่นวาย กังวลใจสารพัดสารเพ เมื่อกำลังไปด้วยดีแท้ๆ มารก็เข้ามาในชีวิตกว่าจะเปลี่ยนมุมมองของเธอได้ เขาต้องใช้เวลาอยู่นาน กลับต้องมาพังทลายลงเพราะมือที่สาม มองยังไงก็ไม่คุ้มสักนิด ใครไปส่งซิฟิร่ากลับลงหน่อยสิ เชิญคุณกลับไปก่อนกับคนของผมนะ ช่วงนี้ผมงดรับแขก ขอใช้เวลาส่วนตัว เขากระแทกเสียงบอกกาด พยายามแกะมือที่เกาะแน่นเหมือนกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลิงออกไปจากลำแขนและบั้นเอว ซิเฟียราทันได้เห็นฑิฆัมพรเข้าพอดี จึงรู้ว่าชายหนุ่มมีคู่นอนอยู่ก่อนแล้ว คงไม่ต้องการคู่ขาคนเก่าๆ จึงแสร้งเป็นลมล้มพับไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย ร่างในอ้อมแขนรูดลงไปกองที่พื้นต่อหน้าต่อตา วิกเตอร์ถอนหายใจพรวด ยกมือขึ้นตบหน้าผาก ความซวยกำลังมาเยือนชีวิตเป็นแน่แท้ เมื่อเขาพอรู้จักนิสัยบางอย่างของนางแบบคนนี้ดี เมื่อเคยมีความสัมพันธ์กันช่วงหนึ่ง ฑิฆัมพรสูดลมหายใจลึกๆ เธอพยายามข่มอารมณ์เดือดดาลที่กำลังปะทุขึ้นมาในอก แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ดีนัก จึงรีบเดินไปทรุดนั่งบนโซฟาบุนวมเนื้อนิ่มริมหน้าต่าง เธอมองฝ่าเกล็ดหิมะสีขาวโพลนออกไปไกลๆ พยายามไม่นึกถึงภาพสนิทสนมระหว่างวิกเตอร์กับผู้หญิงแปลกหน้าคนที่เพิ่งมาใหม่ หน้าโฉบเฉี่ยวของหญิงผู้นั้น ติดตาเธอจนยากที่จะสลัดให้หลุดออกไปจากใจ เมื่อหญิงสาวโสภาคนนั้นเคยเป็นหนึ่งในคู่ควงวิกเตอร์ ที่เธอเคยเห็นผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ช่วงเวลาหนึ่ง อีตาบ้า มือเล็กๆยกทุบพนักโซฟาระบายอารมณ์หึงหวง เธออยากตะกุยหน้าหล่อๆของวิกเตอร์ และกระชากเธอผู้นั้นให้หลุดออกมาจากอ้อมแขนของเขา ที่เธอเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว แต่ที่ทำอยู่ในเวลานี้คือ การกัดฟันแน่นๆข่มอารมณ์หึงสุดฤทธิ์หากไม่อยากเสียหน้าก็ต้องทำให้ได้ ขณะที่ในห้องกำลังข่มอารมณ์ให้เย็นลง ภายนอกห้องกำลังอลหม่านวุ่นวาย สาเหตุเพราะเมื่อซิฟิราฟื้นขึ้นมาเธอไม่ยอมกลับ เธอร้องขออยู่พักด้วยหนึ่งคืน เพราะอากาศภายนอกเย็นเยือก ลมพัดอื้ออึงเกล็ดหิมะร่วงโปรยปลายหนาตา การเดินทางจะมีอันตรายเพิ่มมากขึ้น เมื่อต้องเสี่ยงกับพายุที่กำลังเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ จะให้ซิเฟราพักกระท่อมเดียวกับคนพวกนี้ได้ยังไงกันคะวิกเตอร์ มีแต่ผู้ชาย หน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยสักคน ซิเฟราจะมีชีวิตถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าคะ คุณจะใจร้ายใจดำกับซิเฟราลงคอหรอ กระท่อมนี้ออกจะกว้างขวาง ให้ซิเฟราพักค้างคืนด้วยอีกคนไม่ได้หรือไงคะ เธอพูดเสียงหวานส่งสายตาฉ่ำหวาน และหวังให้วิกเตอร์เมตตาสงสาร โอ้ย ไม่ได้หรอก คุณไปพักกระท่อมเดียวกับเจ้าพวกนั้นแหละดีที่สุด เขาตัดบทพร้อมทั้งหันแผ่นหลังให้ ปิดหูไม่รับฟังเสียงคร่ำครวญเพราะเกรงใจคนในห้องนอน ให้เธอพักเสียที่นี่ละค่ะ กระท่อมออกจากกว้าง น่าเกลียดตายเลยที่จะต้องให้เธอไปนอนเบียดกับกาดทั้งกลุ่ม เสียงฑิฆัมพรเย็นเยียบจนวิกเตอร์สะดุ้งเขาหมุนตัวขวับเดียว ก่อนจะรีบร้อนเข้าไปอธิบายให้ฑิฆัมพรเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกที่รัก เขาเต็มใจ จะมาอยู่กระท่อมหลังนี้ได้ยังไง เกะกะลูกตาเปล่าๆ ไอ้ตายตาย คุณมีคนใหม่อยู่ด้วยละสิคะ ถึงผลักใส่ซิเฟราไปนอนที่อื่น สาวสวยรีบตีจริต เธอกรีดร้องเสียงดัง ส่งค้อนให้ผู้หญิงคนใหม่ของหนุ่มเจ้าเสน่ห์ ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนใหม่ของวิกเตอร์ค่ะ แค่คนเคยรู้จัก ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะยังคงเป็นคนรู้จักกันอีกหรือเปล่า เธอเชิดหน้าจนคอตั้งตรง สูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ๆ ก่อนจะกลั้นใจตอบออกไป โดยไม่คิดจะมองหน้าคนกลางให้อารมณ์พุ่งพรวดขึ้นอีก น้ำเสียงขึ้นจมูกของภรรยาสาวแสนงอน เล่นเอาวิกเตอร์อยู่ไม่ติด เขาขยับเข้าไปใกล้อีกนิด แต่เธอก็ขยับถอยหนีไปอีกทาง พร้อมทั้งสะบัดหน้าใส่เขา หน้าหวานหงิกงอบึ้งตึง เธอไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าคมคายให้อารมณ์ขึ้นมากกว่าที่เป็น แม้ภายในใจกำลังเดือดปุดๆ นางฟ้าจะให้เขามาพักที่นี่ได้ยังไง ผมไม่อยากให้มีคนอื่นอยู่ร่วมกัน นอกจากเราสองคนนะครับ ก็แค่คืนเดียว หรือจะมากกว่านั้นก็ตามใจคุณค่ะ แต่จะให้ดีช่วยกรุณาให้ใครไปส่งฟ้าที่ airport ด้วยค่ะ ฟ้าจะกลับเมืองไทย โธ่โธ่ที่รัก ไปกันใหญ่แล้ว ข้างนอกพายุลง เดินทางลงจากเขาตอนนี้ไม่ได้ ผมเลยต้องให้ซิเฟราพักค้างคืน กระท่อมไอ้พวกนั้นใหญ่พอให้เพิ่มคนได้อีกหนึ่งคน ไม่ต้องมาเบียดเสียดในกระท่อมหลังเล็กๆนี่หรอกจ้ะ วิกเตอร์รีบเข้าไปอธิบายชี้แจงให้ฑิฆัมพรเข้าใจ มือบีบนวดตามแขนขากลมกลึง ลดอุณหภูมิในร่างกายของเธอให้ลดลง ก่อนที่จะปึงปังไปอีกครั้งซีเฟร่ากำมือแน่น เธอมองภาพออดอ้อนของผู้ชายร่างใหญ่ กับผู้หญิงสาวสวยตัวเล็กๆ ด้วยสายตาแค้นเคือง วิกเตอร์มารินฉายามาเฟียตัวร้าย เมื่อเขาเกิดมาในตระกูลของผู้มีอำนาจ ชื่อเสียงของมารินยืนยงมากกว่า2ชั่วอายุคน เธอไม่คิดว่าจะมาเห็นอะไรแบบนี้ ภาพที่ชายหนุ่มผู้เหี้ยมโหดทำกริยาออดอ้อนกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ในน้ำเสียงพี่นอบพี่เทาส่งสายตาวิบวับเหมือนลูกแมวตัวน้อยๆที่เกรงกลัวเจ้าของสุดชีวิต เจนนี่เป็นใครกันสำคัญอย่างไรกับวิกเตอร์กันนะ เธอครุ่นคิดและมองหน้าหวานๆนั่นสลับกับหน้าวิกเตอร์ เหมือนเธอจะเคยเห็นยายเด็กนี่ที่ไหนสักแห่ง ก่อนจะร้องอ๋อในใจ เมื่อนึกหน้าหวานๆนี่ออก ผู้หญิงคนนั้น คือคนที่กำลังจะแต่งงานกับหนุ่มหล่อทายาทของสายการบินลีมัสแอร์ไลน์ แต่เหตุไฉนเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ในเวลานี้ เมื่อกำหนดการการแต่งงานน่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลวันเวลาในช่วงนี้ รอยยิ้มชั่วร้ายผุดขึ้นบนริมฝีปากเคลือบสีจัดจ้าน เมื่อร่างแผนการขึ้นในใจ ได้ทั้งเงินรางวัลจากสื่อที่พวกเขาอาจจะกระหายในข่าวข่าวของคนดัง และอีกทางได้จัดการกับผู้หญิงที่แย่งชายหนุ่มสมบูรณ์แบบไปครอบครองถึง2คน ทั้งที่คนอื่นปรารถนาอยากได้ ต่างกระเสือกกระสนเข้าใกล้ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย พวกเขาก็เสนอหน้าเข้ามาให้เลือกกันหน้าสลอน ไม่มีใครกล้าลองดีกับเขา โดยเอาข่าวเสื่อมเสียขึ้นหน้าหนึ่ง เมื่ออำนาจมืดในมือของวิกเตอร์มีเปี่ยมล้น เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ